เมื่อห้าปีก่อนธานอสล้างประชากรจักรวาลออกไปครึ่งหนึ่ง แต่ชาวดาวดวงนี้ นำทุกชีวิตคืนมาในการดีดนิ้วครั้งเดียว การหวนคืนของชีวิตมหาศาล จุดระเบิดพลังมากพอ จะปลดปล่อยกาลียุค
มีเวลาเท่าไหร่
อีกเจ็ดวัน
เรา Eternals มายังโลกเมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อน เพื่อพิทักษ์มนุษย์จาก Deviants
ทำไมไม่ช่วยสู้ธานอส หรือภัยพิบัติอื่นๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
เขาบอกให้เราไม่แทรกแซงถ้าเรื่องราวไม่เกี่ยวกับ Deviants
เราต้องตามหาคนที่เหลือ
บางคนหายไปหลายร้อยปี
ไง
สวัสดี
นี่แหละโฉมหน้าอวสานโลก เราได้เห็นแบบประชิด
รู้ไหมอะไรไม่ช่วย การเอาแต่แซะไง
เรารักพวกมนุษย์ตั้งแต่วันที่มาถึง เมื่อเรารักสิ่งใด ก็ต้องปกป้องสิ่งนั้น
เจ้าปกป้องไม่ได้ แม้แต่ชีวิตเดียว
เซฟเฮาส์นายต้องแกร่งมากแน่เลย วัสดุอะไรไวเบเนียมเหรอ คอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วง อีเกียน่ะ